มุมนู้น
ไหนไม่ไม่ตัดแล้ว
เอ้าเหรอ
โอ้โหกำลังสวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมชม สวนสตรอเบอรี่ของคุณพี่นะครับตอนนี้ แนะนำตัวนิดนึงครับ
สุวรรณกล้าพร้อมค่ะ
ครับนี่ครับ เกษตรกรหัวใสครับ
อืม คนหัวใสคนคนหัวใสจริงๆ
แนะนำนิดนึงการขยายพันธุ์การปลูกและการดูแลครับตอนนี้ เอาเข้าๆครับ
เอาถ้าอันนี้ก็ต้องเอาไหล ไหลเขาไง รองไหลแบบไหนอะที่เราลองใหม่ๆอะนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่รองใหม่ๆเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ครับนี่ท่านผู้ชมที่เพาะขึ้นมาใหม่ครับอันนี้เพาะเองหมดเลยใช่ไหมครับตอนนี้
จ้าเนี่ย เพาะเองหมดเลย
ครับซื้อพันธุ์มาจากไหนครับ
ซื้อจากไหนนะซื้อจากไอ้ทับทิมสยามตอนนั้นซื้อกับ ใครนะกับ ใครอะที่อยู่ ที่อยู่อนามัยกันทับทิมสยามนะ
โอ้พี่ตุใช่ไหมครับ
น่าอ่านั่นแหละเขาเอามาจากเขาเอามาจาก
อืมอันนี้ ของพี่ตุ
คุณตุ๊นั่นแหละอันนี้มันเป็นพันอะไรนะ
ครับ
เป็นพันอะไรนะพระราชทานแปดศูนย์
อันนี้พันธุ์พระราชทานแปดศูนย์ใช่ไหมครับ
จ้า พระราชทานแปดศูนย์
การการขยายพันธุ์ ทำแบบไหนครับตอนนี้
แล้วก็เนี่ย ก็ก็เอาไหลมันแล้วเอามา
ต้น
ต่อเนี่ย
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ
จ้าเอาไหลนี่นี่ไหล
อ๋อ ท่านผู้ชมครับนี่ไหลออกมาแล้วก็
อันนี้ ไหลแล้วก็พอพอเขาได้มีไหนอะ เข้า
นี่ครับ
ใหญ่ๆนะเดี๋ยว
แบบนี้ท่านผู้ชม หลังจากปักในถุงได้กี่วันครับถึงเอามา ขยายต่อครับมาปลูกต่อ
ก็ก็คือเอาเอาปักไว้นี้เลยให้เขาเดี๋ยวแล้วเราค่อยตัดตัดตรงนี้ออก
อ๋อครับ
ตัดแล้วก็ยกไปที่อื่น
ครับผม
แล้วนี่จะไม่เอาไหลแล้วตอนนี้
นั้น
จะเอาจะเอานี่แล้ว
อันนี้ขนาดถุง
ตัดไหลออก
กี่นิ้วครับตอนนี้ที่เหมาะสมครับ
อันนี้ อันนี้เอาโอ้แล้วแต่เราจะเอาแต่อันนี้มันเจ็ดเจ็ดคูณสิบสี่
โอ้เจ็ดคูณสิบสี่แล้วผสมอะไรบ้างครับตอนนี้ข้างใน
ผสมผสมก็มี ดินหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วนแกลบแกลบที่อะไรนะที่มันดำดำแล้วอ่ะแกลบสดเราแต่เอามาไว้นานอ่ะ หนึ่งส่วน
อ๋อแกลบสดครับ
แล้วก็ดินดินที่เราซื้อมาแล้วหมักไว้
อ๋อ
ดินไอ้
ครับ
ดินจากจากบ้านกระทมอ่ะ
คือยางละส่วนนะครับมีแกลบดำ
จ้า
แกลบที่ไม่ไม่เผานะครับ
มีแกลบดำ
แกลบที่เอามาหมักไว้ใช่ไหมครับ
เอามาหมักไว้ส่วนหนึ่งแกลบเผาแกลบดำส่วนหนึ่งแล้วดินส่วนหนึ่ง
แล้วก็ ส่วนหนึ่ง ครับ
แล้วขุยมะพร้าวส่วนหนึ่ง
ครับเป็นสี่ส่วน
จ้า
ก็ท่านผู้ชมก็คิดภาพตามนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแกลบสดแต่ต้องเอามาหมักไว้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> หมักไว้ก่อนไม่งั้นเขาจะเป็นเชื้อรา
ครับคืออันนี้เป็นเทคนิคพิเศษจากสวนนะครับตอนนี้ ก็อย่าลืมติดตาม ทางเพจได้นะครับ
เนี่ย
อืม
เราปักไว้อย่างนี้แล้วนี่คือ
ให้รากมันลง
ให้รากมันลงอ่ะ
ห่างมันลง
พอรากลง
ทุ่งทุ่งหนึ่งใช้กี่เกาะกี่ต้นเนี่ยต้นเดียว
ต้นเดียวแต่อันนี้คือพี่มันเยอะเกินไปพี่ก็เลยปักให้หมดเลย
อ๋อ อืม
เสียดายไหล
ครับ
เสียดายไหลอ่ะแต่อันนี้ไม่เสียดายแล้วตัดออกตัดออกเลย
เสียดายใช่ไหมเพราะว่ามันขึ้นพอไหม ครับ อันนี้ก็ท่านผู้ชมอย่าลืมแวะมาชมมาให้กำลังใจ
ตัดทิ้งมั่งอะไร
เร็วๆนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คุณพี่ก็
ตัดไหล
จะให้เราดู การดูแลรักษาครับตอนนี้แล้วการให้น้ำนะครับ
ให้น้ำก็ให้แค่เช้า
เช้าเย็น
เช้าอย่างเดียวเลยตอนนี้เพราะน้ำมันไม่เพียงพอ
เช้าอย่างเดียว อ๋อครับ
เราก็เลยเอาเอา ได้สำคัญที่สุดคือน้ำนี่แหละ
อันนี้ลงทุนได้กี่วันแล้วครับตอนนี้
ไหน
ต้นทั้งหมดนี้เลยครับ
มัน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 ไม่เสมอไปอ่ะอันนี้มันก็นานแล้วเนี่ยอันนี้มันได้ยังไม่ถึงเดือนเนี่ยเราสองสามอาทิตย์
อืม อืม มันกี่วันครับออกดอกเนี่ย
อันนี้ก็เพิ่งลง เราก็ไม่จดไว้นะ กี่วันเนาะ สองเดือนนะสองเดือนถึงไหม สามสี่อันนี้สี่ห้าสี่อันนี้ ต้องต้องนับ
ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยต้นเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ
มันต้อง
ก็ลองคิดภาพดูถ้าออกดอกออกผลครับจะสวยขนาดไหนครับตรงนี้ อันนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็กำลังพอดีครับ
อันนี้มันยังไม่ไม่ได้เต็มที่เลย
อันนี้ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
น้ำหมัก
น้ำหมักใช่ไหมครับ
อืมน้ำหมัก
อันนี้ฉีดแค่น้ำหมักครับท่านผู้ชม
น้ำหมักที่
ปกติมันให้ปุ๋ย
สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าสูตรเสมอเพื่อที่จะเอาเอาผล
สูตร สิบห้า อ๋อ
เพื่อจะเอาผลเอาดอก
ให้เยอะไหมครับต่อหนึ่งถุง ต่อหนึ่งต้น
ใช้ไม่เยอะหรอกค่ะใช้ถ้าใช้เยอะเขาก็จะตาย
สามสี่
สามถึงสี่สี่เม็ดอ่ะสี่เม็ดปุ๋ยอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะตาย ก็เวลาเราดูดน้ำมาใส่โอ่งแล้วก็เทน้ำหมักไปครึ่งครึ่งกะลอนอ่ะเนี่ย ที่ทำนี่นะ เอาน้ำหมักของ
โอ้ดูดมาใส่โอ่งนี้ใช่ไหมครับ
จ้างดูดมาใส่โอ่ง
ครับ
ดูดน้ำมาใส่โอ่งแล้วก็เทเทน้ำหมักใส่ สองโอ่งเนี่ยใส่ครึ่งกะลอน ที่ได้อย่างเงี้ย ถ้าใส่เยอะกว่านั้นมันก็ มันก็จะเป็นพันธุ์ดูใบมันสวยแต่ใบน่ะมันไม่ได้อย่างนี้ ดูขนาดนี้ก็ดูใบแล้วเนี่ย
ทุนครั้งแรกตรงไหนครับที่ซื้อพันธุ์มา
กี่บาทวะเพราะเขาเขาขายเอาถุงเอาถุงเล็กๆเองตอนนั้น
ก็ อ๋อ
เนี่ยไอ้ถุงเล็กๆขนาดนี้แหละที่ที่เขาเอามาน่ะเนี่ยถุงเล็กๆอย่างเงี้ย ถุงละห้าสิบบาทบ่ตอนนั้น
อ๋อ
ที่เขา
เอามาเยอะไหมครับช่วงนั้น
เอามา
ชิม
ถึงว่าสิบต้นตอนนั้นก็ขยายเองไปเรื่อยๆขยายเองทั้งหมดอันนี้อันอันเก่าปีที่แล้วไงปีที่แล้วเหลือเท่าไหร่เราสองร้อยต้นเนาะ
อันนี้ขยายเองทั้งหมดเลยเนาะ ครับ
ห้าร้อยต้น
อืม
ห้าร้อยต้นไม่ได้เอามาหมดตาย
อืม
เอามาแค่สองร้อยกว่าต้นเองที่เอามา
ครับ อันนี้ก็
แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆขยายทุก อันนี้ก็ขยายอีก
แล้วพอเงี้ย
อ๋อ
ต้นมันยังไม่สมบูรณ์เราก็ต้องตัดดอกออกก่อน
อ๋อ
ตัดดอกออก
แล้วถ้าเขาสวยเขาจะออกดอก
ครับ
ก็คือถ้าตรง
เลย
อืม
อย่างพอเรา
มันไม่เลือกฤดูใช่ไหม
ตัดดอก
ไม่
ไม่
มันจะพ้นนะสนุก
ครับ
แต่แค่มันจะอยู่ ในมันจะโตในอากาศที่เย็นๆอ่ะ เราก็เลยต้อง
มันเป็นเป็น
แมลง
เป็นส่วนใหญ่จะเป็นแมลงใช่ไหมครับ และโรคอย่างอื่นนะครับ
มันก็เชื้อราเชื้อรา
คือ อ๋อเชื้อราครับสองอย่างนี้ครับแมลงก็
ยาเชื้อรา
ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมต้องกางสแลนเป็นโรงเรือนแบบนี้ครับ ก็เป็นการป้องกันหนึ่งแสงแดดครับเพราะว่า สตออย่างที่ทุกท่านรู้จักดีครับจะเป็นพืชที่ขึ้นใน อากาศที่เย็นๆครับขึ้นได้ดีออกดอกได้ดีในอากาศที่เย็นครับอันนี้ก็ กันแดดกันฝนแล้วก็กันแมลงครับที่สำคัญครับท่านผู้ชม ครับ กับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับจากคลิปที่ผมได้ นั่งคุยกับคุณพี่สุวรรณกล้าพร้อมครับ ที่ท่านได้หันมาทำ สวนสตอครับตอนนี้พอดีท่านบอกว่าไอ้น้องอีกคนหนึ่งที่เป็นคนริเริ่มคิดที่จะทำตอนนี้น้องไม่อยู่ครับพอดีคุณพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเปิดสวนวันไหนก็ จะ บอกอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดชมครับแต่ถ้าท่านผู้ชม อยากสอบถามเดี๋ยวผมจะ เขียนเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็สามารถโทรมาสอบถามสนใจท่อนพันธุ์ก็ สั่งซื้อ ใต้ คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ นำเบอร์โทรไว้ก็ให้ท่านผู้ชมดูครับใน หนึ่งพันห้าร้อย ต้นครับสวนสตรอเบอรี่พิกัดอยู่ที่บ้านตาแตรวตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ ปากท้องพี่น้องของเราก็ ผมก็จะไปนำเสนอแบบนี้ครับตอนนี้ก็กลับมาประจำการอีกครั้งหนึ่งครับก็นำ เกร็ดความรู้มาแชร์กันครับไม่ถือว่าเป็นการสอนครับมาแชร์ความรู้กันครับท่านผู้ชมรู้อะไรก็ นอกเหนือที่จากผมนำเสนอก็สามารถติชมได้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ก็โรงเรือนก็จะเป็น ทำจากไม้ไผ่บ้างจากยูคาบ้างครับก็เป็นรูปแบบง่ายๆครับท่านผู้ชมไม่สลับซับซ้อน ครับ ปัจจัยสำคัญก็จะเป็นน้ำครับท่านผู้ชมไม่ว่าปลูกพืชอะไรก็ต้องการน้ำทั้งสิ้นครับตอนนี้เพราะระบบน้ำก็ยังไม่เพียงพอครับตอนนี้ก็ต้องมีการไปดูดจากแหล่งน้ำสาธารณะมาครับ ก็เจ้าของเองก็อยากจะมีบ่อบาดาลเป็นของตัวเองเมื่อกี้ ครับ ท่านบอกว่ายังไม่มี งบประมาณก็รอติดตามชมตอนออกดอกครับท่านผู้ชม นี้ก็ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนครับ ส่วนวิธีขยายพันธุ์ที่ ที่เป็นหลักการนะครับเดี๋ยวจะให้น้องมาสอนด้วยตัวเองครับ ติดตามชมคลิปต่อไปครับคลิปนี้ผมก็ทำไว้เพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เอากล้องนั้นมา มุมนู้น
ไหนไม่ไม่ตัดแล้ว
เอาเหรอ
อืมมันมัน
หนูไปถ่ายเมื่อกี้เอง
เอาตัดแล้ว
เอาเหรอ
อืม มันเล็ก อันนี้ถ้าหากอ่ะ <laughs> ดินที่ผสมเนี่ย
อีกประมาณสาม
ยี่สิบยี่สิบต้นยี่สิบต้น นั่นไง น้องไม่รู้จักชื่อตัวลง อืม